บัดดี้ไฟท์ ใครก็ไฟท์ได้
สวัสดีครับ Fighter Day ครับ มาถึง episode ที่ 4 โซนต่างๆ ในสนาม เรามาทำความรู้จักกันว่าช่องแต่ละช่องของสนามมีอะไรกันบ้างครับ ช่องที่ 1 ช่อง gauge เป็นการ์ดที่เอาไว้จ่ายค่า cost ในการเล่นการ์ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ call monster สวมใส่ item ร่ายเวทมนต์ หรือการใช้การ์ดไม้ตาย ซึ่งการ์ดในช่อง gauge จะเพิ่มขึ้นได้ด้วยการ charge and draw ในช่วง Start Phase นั่นเอง ช่องที่ 2 ตำแหน่งการ์ดเซต การ์ดบางใบจะมีความสามารถเซตเมื่อใช้งานแล้ว การ์ดจะยังคงอยู่บนสนามและส่งผลอย่างต่อเนื่องจนกว่าการ์ดนั้นจะออกจากสนามไปนั่นเอง ช่องที่ 3 flag และ item เอาไว้วาง flag เริ่มต้นของเรา และเมื่อเราสวมใส่ item การ์ด item นั้นก็จะวางทับอยู่บนการ์ด flag นั่นเองครับ ช่องที่ 4 Buddy Zone ใช้สำหรับวาง Buddy Monster ของเราเอาไว้ที่ช่องนี้ ช่องที่ 5 Monster Zone Monster Zone จะแบ่งด้วยกัน 3 ช่อง มีช่องซ้าย ช่องกลาง ช่องขวา ใช้สำหรับ call Monster ลงไปเพื่อเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ร่วมกับเรา ช่องที่ 6 ช่อง drop เป็นช่องสุสานของการ์ดที่ใช้งานแล้ว เมื่อใช้งานเสร็จแล้วหรือการ์ดนั้นถูกทำลายนำการ์ดนั้นมาวางหงายที่ช่องนี้ ช่องที่ 7 กองการ์ด ช่องนี้เอาไว้สำหรับวางกองการ์ดของเราในสภาพคว่ำเอาไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโซนต่างๆใน Buddyfight ว่ามีโซนอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยว episode ถัดไปเราจะมาทำความรู้จักกับ phase ต่างๆของ Buddyfight กันครับ
บัดดี้ไฟท์ ใครก็ไฟท์ได้